สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิมาหาเห็ดยูคาหรือเห็ดเผิ้งขมนะครับ ป่าข้างโรงเรียนครับ หาไปแกงกินแลง อันนี้เชฟ ผมเป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการ
โอ้ ฮกหลายพี่น้อง หาเห็ดยูคาหรือว่าเห็ดขมบ้านเฮานะครับ นี่ครับ มื้อนี้คนหลายนะครับ แต่ว่าก็พอได้เก็บอยู่ครับ นี่ หม่องละดอกสองดอกนะครับ หม่องละดอกสองดอกก็พอได้เก็บอยู่ครับ เดี๋ยวเราต้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับ ยาวๆครับ มาเห็นอีกแล้วพี่น้อง สองดอกสามดอกหม่องนี้ ป่าฮกๆเลยพี่น้องเอ้ย ฮกคักอีหลี แต่ว่าคนก็หลาย เต็มป่าอยู่ครับ คนมาเก็บเห็ดนะครับ หลายอีหลี แล้วก็จะถ่ายเบิ่งเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ เอาเบิ่งรถเพิ่นพี่น้อง เบิ่งฮอยเขาเจ้าเคลียร์รถเพิ่น
หาปลาไหลไปหาหยังสิได้นอนบ่
เนี่ยยาขยะเป็นแผลแล้วเป็นถือนะ
บักยักษ์น้อยใส่ตัวบ่ช่วยมันบ่สู้
ครับ หาเห็ดครับ
ได้พอแกงนี่แหละครับ แต่ป่นบ่ได้มันขมครับ หาเห็ดข้างโรงเรียนครับ ครูบ้านนอก โอ้ย ครูต่างอำเภอ มันครูบ้านนอก
<laughs> ทีมงานครับ หลังเลิกงานนะครับ หลังเลิกงาน หลังเลิกงาน หากินบ่ไกลครับ หากินข้างวิไลนี่แหละครับ ใกล้ๆ หากินไกลหลาย นี่แหละครับ วิธีหาเห็ด เขี่ยอยู่จั่งซี้แหละครับ เขี่ยจนมันเปียนพู้นนะครับ จั่งสิพ้อได้ พู้นนะครับ
โอ้ โอ้ นี่เด้ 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 นี่
เพื่อจะได้แต่ละดอกครับ เขาเจ้าเอาเบิดก่อนแล้ว อึดหลาย พี่ครับ ดอกหนึ่ง อยู่ข้างกันพี่
นี่เด้ ดอกหนึ่ง
นี่ครับ เออ หายากเลยครับ นี่แหละครับพี่น้อง เขี่ยไปเรื่อย เขี่ยไปเขี่ยมานะ โอ้ ตัวสิพ้อ ตัวสิเห็น พู้นนะครับ
เห็นบ่ เห็ดพี่น้อง
คนก็หลาย ดอกบ่งามปานใดครับ แต่ว่าก็พอได้อยู่ครับ คันได้เห็นเป็นหมู่ก็ได้ นี่ครับ ดอกหนึ่ง เห็ด นี่ครับ อีกสองดอก มีแต่เห็ดเฒ่าครับ
คนเขี่ยก็มีแต่ผู้เฒ่าๆ เห็ดยามามุชิตาเกะ
โอ้ นี่พี่น้อง พ้ออีกเด้อพุ่น เห็ดดอกนี้คือสิงามกว่าหมู่แล้วครับ ตั้งแต่หามาครับพี่น้อง เห็ดผึ้งขมนะครับ หรือว่าเห็ดยูคานะครับ แต่ละบ้านก็เอิ้นบ่คือกันนะครับ แล้วแต่ทางบ้านไผมันนะครับ เอิ้นบ่คือกันเด้อครับเด้อ
พี่ ทางพี่นี่เด้อ หมดแล้ว
หาสามคนนะพี่น้อง จั่งได้พอแกง มีแต่ดอกเฒ่าๆ นะครับ อึดหลายนะครับ ปีนี้นะครับ หาก็ออกเทื่อแรกนะครับ